ทางด้านของคุณสุภกิจเจียรวนนท์ประธานกรรมการ ซี พี ซี พี เอฟ ร่วมกิจกรรมรวมพลังอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าชายเลนและส่งเสริมคุณภาพชีวิตชุมชน โดยมีทางด้านของคุณชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับได้กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่วิสาหกิจชุมชนบ้านธรรมชาติล่างตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด เนื่องจากบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า ซี พี เอฟ นะครับเข้ามาช่วยส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนบ้านธรรมชาติล่างของทางจังหวัดตราดนะครับในการจัดทำผลิตภัณฑ์ชุมชนประกอบไปด้วย ทางด้านของผ้าสามป่าอีโคปรินท์ซึ่งเป็นการถ่ายเทสีจากใบไม้สู่ผืนผ้าโดยไม่พึ่งสารเคมีแล้วก็ยังนำใบไม้ที่ใช้แล้วมาทำให้เกิดประโยชน์ที่สุดรวมทั้งการส่งเสริมน้ำดื่มชุมชนการส่งเสริมผลิตปุ๋ยนาโนศูนย์ส่งเสริมการจัดการขยะชุมชนให้กับชาวบ้านธรรมชาติล่างแห่งนี้นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมให้คนในชุมชนมีรายได้พึ่งพาตนเองได้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยนะครับผู้เข้าร่วมกิจกรรมยังได้ร่วมกิจกรรมปล่อยปูปลารวมทั้งปลูกกล้าไม้ป่าชายเลนภายใต้โครงการปลูกป่าชายเลนสร้างแหล่งอาหารชุมชนลงสู่พื้นที่ป่าชายเลนตำบลท่าพริกอำเภอเมืองตราดที่นี่ก็เป็นการมุ่งสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับภายใต้กลยุทธ์ความยั่งยืนตามเสาหลักอาหารความมั่นคงสังคมพึ่งตนและดินน้ำป่าคงอยู่อีกด้วย